สวัสดีครับวันนี้พาเบิ่งไก่ครับนี่เมื่อถ่ายคลิปลงโดนแล้วนี่ครับ แม่นี่ก็ หมอบไข่ครับ แม่นี่หมอบไข่อยู่หาหน่วยครับเนาสองหน่วยครับซ่อมมือเสือแล้วเนี่ยบักซอนเพชรครับนี่อันนี้ก็ลูกมันครับนี่ ขุนทองครับเนี่ยก็โควิดครับแล้วก็ หาเพชรครับสามตัวนี้ ตัวนี้ขันสองตัวนี้บ่ได้ฮู้ครับว่าตัวใดขันแต่ว่ามื้อเช้านี่ผมได้ยินเสียงขันอยู่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นตัวใดครับสองตัวนี้ตัวนี้ก็ขันอยู่ครับนี่ เบิ่งแม่นี่ครับนี่แม่นี่ก็ หมอบไข่ครับหมอบสี่หน่วยครับไข่เจ็ดหน่วยเน่าสามครับ แม่ก็หัวได้ซ่องเชื่อครับนี่ ครับหาหน่วยอยู่นี่ครับนี่เน่าครับ ท่านบอก สิบหมื่นก็เอาใส่ครับตัวแม่ก็สิเป็นเดือนแล้วครับแต่ก็ บ่ไข่ครับ นี่ครับ นี่วันนี้ก็ไก่พันธุ์ครับปล่อยครับนี่ไปหาหมองนอนเองครับ ไก่พันธุ์นี่บ่ฮู้ว่าตัวแม่นี่สิหมอบไข่บ่ได้ครับนี่ วันไข่หลายหน่วยแล้วเป็นยี่สิบต้นสิยี่สิบหน่วยแล้วครับนี่ แต่บ่ฮู้ว่าสิหมอบบ่ นี่ครับ เอาเบิ่งครับบ่ยังเปลี่ยนแล้วครับนี่แค่เอาไก่สองตัวนี้ขึ้นค้อนครับนี่ อันนี้ย้ายออกสอนเพชรไปพุ่นเพราะว่าบักนี้คันเอาใส่ไปเปลี่ยนจั่งซั้นอันนั้นมันบ่ได้ชินค้อนครับบักนี้มัน เพราะว่าเอาใส่ค้อนแบบนี้มัน ตกแล้วมันดึงขึ้นเจ้าของได้ครับแต่ว่าค้อนแบบนั้นคันเสือกสั้นมันดึงบ่ได้เนาะครับก็เลยต้องเอาใส่อันนี้ครับนี่ก็ ย้านคนครับนี่ เขากินเต็มเหนียงเลยครับนี่เขา นี่ครับ นี่ครับโควิดนี่ เขาเต็มกระเพาะครับนี่ นี่ครับ นี่ นี่ก็หัวตาแบวกินหญ้ามาก นี่ก็ สอนเพชรครับนี่หางกันละคนหางกำลังออกครับ นี่ครับก็นี่ไก่แม่หนึ่งครับมาอยู่ในนี่ครับ ตอนแรกว่าเห็นอยู่ครับแต่ ว่ามันมากินแต่เขาแต่เนี่ยขาหักแล้วดูได้ครับมัน เข้าไปกินบ่ได้แล้ว ขาบ่ได้บ่ดีครับขาเจ็บ นี่ครับสอนเพชร เอ้ยออกมาเปียงเปียงมานอนทั้งเปีย นี่ครับ เอานอนทั้งนี้ ครับแต่ก็ย่านนี่ครับ เห็นครับลงไปแล้ว นี่ครับบ่คลิปนี้บ่ยังหลายดอกครับพาเบิ่งไก่ซื่อครับนี่ นี่ครับ ครับ เออก็กำลังใหญ่ครับกำลังนี่ครับ เห็นแม่ครับตัวนี้เป็นตัวแม่ครับนะบ่ได้ออกบ่บ่ได้ทิ้งแม่ไอ้แม่แม่บ่ทิ้งครับ มันก็บ่ออกมาดอกครับมันก็ มันนอนในรังนำแม่มันเนี่ยครับ สงสัยสิรอเลี้ยงน้องครับนี่ ครับ นี่บักไก่พันธุ์ตัวผู้ตัวนี้กำลังขันครับกำลังหัดขัน ครับ ครับไก่แม่ครับ มันเฮ็ดรังไว้ซื่อแต่มันบ่ไข่ครับนี่ไก่แม่สาว นี่ครับ ไปใช้แวมกันกับหาตัวนี้ครับนี่ว่าอีกตัวหนึ่งเอาไปขาแล้วครับ อืมเหงาได้ขามันครับนี่ หาตัวเดียวหาตัวแล้วครับนี่กับไก่บ้านสองตัว เออไก่พันธุ์ ครับ ครับตัวนี้ ครับคลิปนี้ว่ามีอย่างไรครับพาเบิ่งไก่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งความว่า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ